สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พามาเลาะบรรยากาศพายุเบอร์แปดนะคะ เพื่อนๆ ทะเลออกเงียบเนี่ยมีคน อาบน้ำนะคะ เล่นน้ำว่ายน้ำอยู่นะคะ ฝนก็ตกนะคะเพื่อนๆ ฝน พายุพาฝนมาด้วย ตรงนี้จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ เรือไม่มีเรือวิ่งค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีเรือจอดนะคะ มุมนี้ไม่มีเรือจอด มุมโน้นนะเรือจอดเยอะแต่ห้ามออกนะคะ เป็นพายุเบอร์แปด เพราะยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวสิบโมงไปแล้วถึงจะเปิดนะคะ เพื่อนๆ จะมีเรือวิ่งไปวิ่งมากันคลื่นคานคลื่นคานเลยนะคะ แถวตรงนี้วิ่งข้ามไปเกาะรามานะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างพายุเบอร์แปดนะคะเพื่อนๆ ใกล้เวลาจะพายุจะลงนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ พายุพัดผ่านไปเบอร์แปดก็เหลือเบอร์สามนะคะ คลื่นทะเลลมแรงมากเลยดูคลื่นดู ชมบรรยากาศ ยามสายนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ ยังอยู่ในเบอร์แปดนะคะเพื่อนๆ ฝนตกปล่อยๆนะคะ ทะเลเงียบ มีแต่เรือจอดนะคะ ไม่มีเรือวิ่งนะคะเพื่อนๆ ไม่มีเรือวิ่งนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ ยามสายนะคะ ระหว่างพายุเบอร์แปด ถ้าเบอร์สามนี่จะมีเรือวิ่งไปมานะคะ ข้ามเกาะจากอ่าวอาบดินไปเกาะลำมานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เบอร์แปด ห้าม รถเมล์วิ่งห้ามเรือวิ่งนะคะ สวนสาธารณะก็ปิดนะคะ ไม่เปิดเพื่อนๆ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่ทราบไปแรงตรงช่วงไหนนะคะ เนี่ยยังมีคนว่ายน้ำอยู่นะคะเพื่อนๆ ว่ายน้ำ พระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะคะตอนนี้พระอาทิตย์ จะย้อนแสงนะคะนี่เงาแต่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เพื่อนๆแต่โดนเมฆบังนะคะ พระอาทิตย์ เพราะทางนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะคะเพื่อนๆมุมนี้ทิศตะวันออก ชมบรรยากาศยามสายนะคะเพื่อนๆริมทะเล ไหลเรือวิ่งนะคะเพื่อนๆไม่มีเรือมีแต่เรือจอดนะคะ ดูคลื่นไปด้วยเพื่อนๆตรงนี้คลื่นแรง คลื่นแรง ลม คลื่นแรงนะคะเพื่อนๆ เงียบ เงียบปราศจากเสียงเรือวิ่งนะคะเพื่อนๆแต่เห็น ฟังแต่เสียงคลื่นนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็มีแต่เมฆนะคะ เมฆก็ลอยบังท้องฟ้า มีนกด้วยเพื่อนๆเห็นไหมนกนกนก บินเดี่ยวบินเดี่ยวบินเดี่ยว ไม่ใช่นกเหล็กนะคะนกจริงๆเลยนะคะ ปีกอ่อน ไม่ปีกแข็งนะคะนก แถไปแถมานะคะนกมีอยู่ตัวเดียวนะคะบิน บินตัวเดียวบินไกลด้วยนะนกอ่ะ น้ำขึ้นนะคะช่วงนี้น้ำขึ้น เพื่อน ท้องฟ้าก็จะดูสวยหรอกดูสิเพื่อนๆ แต่โดนเมฆบังหมดนะคะเมฆบดบังหมด Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ และชมคลิปเก่าย้อนต้นให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยนะ ถ้าไม่มีเมฆบังอ่ะ เพื่อนๆมีเมฆจะเป็นชั้นๆเลยเมฆเมฆมืดเมฆขาวนะคะเพื่อนๆมีทั้ง เมฆดำเมฆขาวเลยนะคะเพื่อนๆนะเมฆลอยละล่อง Yuk Thai ต้องขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ